คนที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่มีนิสัยชอบทำมากกว่าพูด เป็นคนที่ไม่เคยกลัวปัญหา เป็นคนที่มีความกล้าหาญ มั่นอกมั่นใจในตัวเองเสมอ พร้อมที่จะสู้จะฟันฝ่ากับทุกอุปสรรค เป็นคนที่มีความคิดรวดเร็ว เป็นคนที่คิดไวทำไว ไม่จมอยู่กับความทุกข์ความเศร้า เหมือนเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองได้ดี ฟื้นฟูสภาพจิตใจได้เร็ว เช่น อกหักหรอ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่ตายหรอกช่างมันหาใหม่ก็ได้ คนวันอังคารเขาคิดแบบนี้ คือไม่จมอยู่กับเรื่องดราม่าครับผม เป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียว ทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ค่อยชอบให้ใครไปด้วย มันทำให้ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกไงครับ เขาต้องการความคล่องตัว แล้วก็คนที่ไปด้วยก็ไปทำให้ล่าช้า ถ้าพูดแรงๆหน่อยก็เหมือนมีตัวถ่วง ไม่รู้จะเอามาทำไม ไม่รู้จะตามมาทำไมนะครับ ไม่ชอบอ้อนวอนขอร้องอะไรจากใคร แม้กระทั่งความช่วยเหลือก็ไม่ชอบขอ เป็นคนที่ยอมรับสภาพการพึ่งพาตัวเองได้ ที่สำคัญคือการไปขอความช่วยเหลือเนี่ย ถ้าเขาช่วยก็ดีไป ถ้าเขาไม่ช่วยคนวันอังคารถือว่าเสียหน้ามาก เพราะตัวเองเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีรักเกียรติและทิฐิสูง ยิ่งเป็นคนใจร้อนโมโหง่าย ยิ่งหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยเพราะเขาไม่ช่วย เพราะอะไรครับ เพราะเขาจะรู้สึกโกรธตัวเอง ทำไมเราถึงทำอะไรบ้าๆแบบนั้นลงไป ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจในเรื่องแบบนี้ และอีกมุมนึงก็คือการที่ไปร้องขอความช่วยเหลือจากใครแล้วเขาไม่ช่วยเนี่ย มันทำให้ใจเสียเหมือนกันนะครับสำหรับคนวันอังคาร เพราะลำพังบากหน้าไปขอความช่วยเหลือ ก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้ว พอไปขอร้องความช่วยเหลือแล้วเขาไม่ช่วยโดนปฏิเสธมา ยิ่งทำให้นึกแล้วเชียวไม่น่าเลยทำไมถึงทำแบบนี้วะอะไรแบบนี้นะ ก็เลยทำให้คนวันอังคารไม่ชอบพึ่งพาใคร ไม่ชอบที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใคร เป็นคนที่รักพวกพ้อง เป็นคนที่รักเพื่อนฝูง ประมาณว่าจะเพื่อนเดือดร้อน คนวันอังคารก็อยู่ไม่ค่อยได้อะครับ แค่เพื่อนมาบอกว่าช่วยหน่อยเหอะกำลังแย่เลยเนี่ย คนวันอังคารก็พร้อมที่จะลงไปช่วยเขาเสมอ ดีไม่ดีช่วยเขาจนหมดเลยก็มี หรือถ้าเพื่อนมีเรื่องเพื่อนไปโดนเขาทำร้าย คนวันอังคารยอมไม่ได้เลยครับ บุกไปลุยเอง ช่วยเขาไปหมด แต่ไม่เคยสลดว่าตัวเองไปขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ คนที่เกิดวันอังคาร จุดเด่นของคนวันอังคารเลยครับ เป็นคนดวงแข็ง สามารถใช้คำว่าตายยากได้เลยนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุมานะ สายลุย จะเรียกว่าไม่ใช่ลุยธรรมดาด้วย เป็นคนที่ลุยกระจายนะครับ มีความเป็นลูกพี่ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ในชีวิตมักจะต้องตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองมากกว่าที่จะขอคำปรึกษาคนอื่น จึงยึดมั่นถือมั่นความคิดตัวเองเป็นใหญ่ เป็นคนพูดจานิ่มนวลก็ได้ แต่ถ้าพูดจาโผงผางนี่คืออารมณ์นักเลงอะครับ ไม่ค่อยมีมารยาเท่าไหร่ คือจะเรียกว่าไงไม่ลวดลายอะคนวันอังคารว่าไงว่างั้นไม่มีมานั่งอิดออดลวดลายไม่ใช่ แต่ถ้าอารมณ์เจ้าชู้นี่ก็กลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มคารมดีขึ้นมาเชียว มีความวิริยะมากพอนะครับไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ มีชีวิตที่โลดโผน เหมือนนักผจญภัยอะครับ เข้าข่ายกัปตันแจ็คสเปโร่อะไรอย่างนี้ก็ได้ มีหัวจิตหัวใจที่พร้อมจะเผชิญปัญหา หรือพร้อมที่จะพุ่งเข้าชนกับอุปสรรคต่างๆแม้ว่าปัญหาหรืออุปสรรคนั้นจะใหญ่ขนาดไหนก็ตาม ต่อให้เกินมือของตัวเองที่จะแก้ไขก็ไม่เคยหนีไม่เคยถอยนะ ชีวิตของคนวันอังคารมักมีการเปลี่ยนแปลงผกผันกว่าที่จะไปถึงจุดหมายมักจะเจอเรื่องราวต่างๆ บทเรียน สุขเศร้าเคล้าน้ำตาดราม่าผสมผสาน ขึ้นสุดลงสุดอะไรก็เละเทะไปหมดเลยเหมือนกัน แต่สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่ทำให้คนวันอังคารเป็นคนที่กล้าแกร่ง สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่สอนให้คนวันอังคารมีบทเรียนในการเรียนรู้ปัญหาต่างๆ ที่จะนำมาแก้ไข จนในที่สุดพาตัวเองไปถึงจุดหมาย คนวันอังคารเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ เป็นคนที่อยู่กับที่แล้วรู้สึกชีวิตจืดๆ เพราะคนวันอังคารเป็นคนธาตุลม ธาตุลมมักจะพลิ้วไหวครับ ลมมักจะไม่อยู่กับที่ ลมต้องพัดพาไปเรื่อยๆ เราก็เลยมักจะเห็นคนวันอังคารเป็นคนหาตัวยากหรือไม่ค่อยอยู่บ้าน ไปชอบไปเที่ยว ชอบไปนู่นไปนี่ และความเป็นธาตุลมมันทำให้เข้ากับคนได้ง่าย การพบปะผู้คนของคนวันอังคารเป็น skill อย่างหนึ่งที่ทำให้เขาได้รับโอกาสดีๆ ในมุมเดียวกันก็เป็นจริตของคนวันอังคารครับ ที่สามารถที่จะเข้าไปพบปะผู้คนแล้วทำให้เกิดเป็นโอกาสลาภผลได้รับงานใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่ เพราะคนวันอังคารถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งและความที่เป็นดาวอังคารก็คือดาวนักรบนะครับ เขาก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวกับสิ่งต่างๆ ที่ต่างคนต่างคิดว่าโหยมันหนักไป มันน่ากลัว มันไม่ไหวหรอก แต่คนวันอังคารน่ะพร้อมบวก ทำให้คนวันอังคารมักจะประสบความสำเร็จได้รวดเร็วในชีวิตนะครับ คนวันอังคารเป็นคนที่มีเหตุและผลอยู่ในตัวพอสมควร ถึงแม้ว่าจะมีความมุทะลุอยู่บ้าง แต่คนวันอังคารก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่และเด็กในตัวคนเดียวกัน นึกภาพง่ายๆนะครับ ถ้าใครเคยดูเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ คนวันอังคารเนี่ย ติงลี่เลยครับ ติงลี่เลย มุทะลุบ้าบิน แต่ก็ยังมีความเป็นเด็ก มีมุมที่ความเป็นเด็กอยู่ คิดอะไรไม่ค่อยรอบคอบ แต่เก่งนะ ถือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวปัญหา คนวันอังคารเป็นคนที่มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน จากความสามารถและปฏิภาณไหวพริบที่คุณมี ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ใจร้อนไปหน่อย บ้าบินไปหน่อย แต่ก็เป็นคนที่คิดเรื่องงานวางแผนก่อนทำได้ดีเสมอ ยังมีความละเอียดอยู่ในเนื้องานของคนวันอังคารอยู่พอสมควร โดยปกติคนวันอังคารไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่ง คุณถึงชอบงานที่อิสระ มากกว่างานที่จะมีคนมาคอยจู้จี้จุกจิกกับคุณ หรืองานที่หัวหน้างานไม่เยอะ คือถ้าเจอหัวหน้างานมาเยอะใส่เนี่ย คุณจะไม่อยากทำแล้ว มาล้วงลูก มาจุกจิกกับงานคุณ คืองานตัวเองก็ไม่ทำมายุ่งกับงานเราทำไมวะ อะไรแบบเนี้ย คนวันอังคารเนี่ยจะ อารมณ์เสียกับเรื่องแบบนี้มาก ถ้ามีลูกพี่ที่ไม่เรื่องมากนะครับ เขาก็อยู่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบทำตามคำสั่งใคร คนวันอังคารถือว่าลูกพี่แบบนี้ซื้อใจเขาได้ ประมาณว่าปล่อยให้ฉันทำไปก่อน เดี๋ยวฉันทำเสร็จแล้วถ้ามันดีไม่ดียังไงค่อยมาด่าทีหลัง ไม่ต้องมายุ่ง และฉันก็ทำงานได้เรื่อยๆ แล้วเพราะฉันทำงานตามความสามารถของตัวเอง เนื้องานที่ออกมาดีเนี่ย เพราะฉันมีฟีลร่วมกับมัน เพราะฉะนั้นหัวหน้างานน่ะอย่ามาบีบเยอะ ยิ่งมาคอยจุกจิกมาออกคำสั่งมาอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนดูถูกความสามารถของคนวันอังคารเขาไปจำกัดกรอบเขาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าคนวันอังคารเป็นคนธาตุลม เขารักอิสระ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาจำกัดอิสระเขาอ่ะ คุณคิดผิด ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็จะหาทางดิ้นได้อยู่ดี หรือบางทีเขาอาจจะไม่ทำไม่ร่วมงานกับคุณเลย ง่ายดี คนวันอังคารเป็นคนที่ชอบงานที่ท้าทายไม่ซ้ำซากจำเจ ถ้าให้ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ คนวันอังคารอาจจะอยู่แบบสังกะตายหรือเบื่อเบื่อมันดูจืดๆนะครับ คือชีวิตคนวันอังคารเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรจืดๆ มันดูแบบอะไรกันเนี่ยไม่มีอะไรแซ่บๆในชีวิตเลยเหรอ จะดูขาดรสชาติไปหน่อยนะ คนวันอังคารเป็นคนให้คำปรึกษาได้ดี เพราะคนวันอังคารเป็นคนที่มีเหตุและผล เป็นคนที่จริงใจกับเพื่อนฝูง แต่เพื่อนฝูงเนี่ยจะจริงใจไหม อันนี้คนวันอังคารรู้ตัว คือไปดูเอาละกันเนาะ เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอหรอกครับ ไอ้ที่คบกันได้นาน คือที่จะเจอส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบคบกันมาดีๆดีๆมาหลายๆปีแล้วไปแตกหักเอาวันข้างหน้า มาผิดใจกันวันข้างหน้า ด้วยเรื่องผลประโยชน์ซะส่วนใหญ่ แล้วเวลาที่มันเปลี่ยนอะความสัมพันธ์นะครับ มันกลายเป็นศัตรูไปเลย มันจะไม่ใช่แบบงอนกันไปงอนกันมาแล้วไปง้อหายนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้น หรือบางครั้งก็ไปช่วยคนอื่นจนตัวเองได้รับความเดือดร้อน เข้าทำนองคำเพิงเพยว่า เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดนั่นเอง คนวันอังคารเป็นคนไม่ชอบคนที่กระล่อนปลิ้นปล้อน แต่ตัวเองเป็นได้นะ คนวันอังคาร ง่ายๆครับ ไม่ชอบคนหน้าไหว้หลังหลอก เป็นคนง่ายๆจริง แต่อย่ามาใส่หน้ากากตลบตะแลงใส่กิ้งกรอกอย่างเงี้ย อย่าเขาไม่ชอบ ถ้าคุยแล้วคบแล้ว พูดอะไรแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูด เลอะเทอะไปวันๆอย่างเงี้ย คนวันอังคารไม่ค่อยสนใจคนพวกนี้ แล้วคนวันอังคารเนี่ยตัดสินคนอื่นด้วยสายตานะครับ เขาแค่มองเนี่ยเขาสามารถตัดสินแล้วว่าคนนี้คบกับเขาได้ไหม อาจจะเป็นการมองผ่านการกระทำนั่นแหละ คือคุณจะอะไรก็ได้กับคนวันอังคาร แต่ถ้าจริตไม่ได้ก็คบกับเขาไม่ได้ คนเกิดวันอังคาร ถ้าดีก็ดีเลย ถ้าเสียก็เสียเลยเหมือนกัน เพราะคนวันอังคารเป็นคนที่มีความใจนักเลง ไม่ใช่พงพัฒนะ ใจนักเลงนี่คือแบบนักเลงจริงๆครับ ใจถึง มุทะลุพอสมควร ถ้าเอามาใส่อยู่ในความพยายาม ถ้าเอาความมุทะลุ ความใจนักเลง มาใส่อยู่ในความพยายาม จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เพราะคุณเป็นคนที่บ้าบิ่นไงครับ ถ้าไม่ถึงจุดหมายคุณฟัดและกัดไม่ปล่อย เนี่ยเขาเรียกการใช้ประโยชน์จากความมุทะลุและความบ้าบิ่นตรงนั้น ความใจนักเลง ความใจใหญ่ที่มันเอามาใส่ตรงที่แบบถึงไหนถึงกันถึงลูกถึงคน เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดหมายที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งถ้าใส่ไปตรงจุดนั้นน่ะมันจะดีกว่า แต่ถ้าในมุมกลับกันถ้าเอาความมุทะลุบ้าบิ่นไปใช้ในทางที่ผิด อย่างเช่นไปตีไปต่อย ไปเป็นนักเลง ไปเป็นไอหัวโจก ไปเป็นอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายชีวิตมันก็จะไปอีกด้านหนึ่งอะครับ มันอยู่ที่ว่าคนวันอังคารจะหยิบมาใช้ในด้านไหน คือจุดเด่นเนี่ยเอามาทำให้มันเด่นได้ แต่อย่าทำให้มันกลายเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นจุดด้อย อย่าใช้ความกล้าได้กล้าเสียในทางที่ผิด อย่าใช้ความมุทะลุในทางที่ผิด เป็นคนฉลาดแต่ไม่เฉลียว แบบเนี้ย คนวันอังคารจะพลาดอะไรแบบเนี้ย ผมถึงบอกไงว่าคนวันอังคารคล้ายๆติงลี่ในเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ คนวันอังคารเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวใครและไม่ยอมคน บวกกับเวลาใจร้อนแล้ว อย่างคำกรเขาว่า โมโหหุนหันให้ทายอังคาร ถ้าสมมุติคนวันอังคารไปอยู่ในดงสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี คบเพื่อนที่ไม่ดี สังคมที่ไม่ดีอีก ก็มีสิทธิ์ที่ชะตาชีวิตจะเดินผิดลู่ผิดทางนะครับ คือถามว่าคนวันอังคารประสบความสำเร็จเยอะไหม มีเยอะ ที่มาดูดวงกับผมบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการมากมายเลย แต่ส่วนใหญ่ถามว่าผมเจอไหมคนที่ชีวิตดิ่งจริงๆ ก็มี แต่ไม่ใช่ลูกค้าผมโดยตรง แต่อาจจะเป็นแฟนของลูกค้าอย่างเงี้ยครับ บางทีผู้หญิงมาดูดวงแล้วแฟนเขาเกิดวันอังคารอย่างเงี้ย ก็จะแบบดวงก็จะพาไปตรงนั้นเลย ยิ่งถ้าเกิดคนวันอังคารคนไหนนะครับ ถ้าในเลข7ตัวแล้วไปเกาะราหูด้วยนะ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนู่นเลยนะ พาไปถึงคุกถึงตารางได้ ข้อเสียของคนวันอังคารคือถูกกระตุ้นอารมณ์ได้ง่าย พร้อมที่จะเป็นคนโหดร้ายเมื่อถึงเวลาต้องต่อสู้ ถึงเวลา ผมกล้าพูดได้เต็มปากแล้วกันว่าคนวันอังคารก็เป็นคนใจร้อนคนหนึ่งถึงแม้บางทีเราจะเห็นเขาเป็นคนใจเย็นภายนอกอยู่ก็ตามแต่เขาเป็นคนใช้อารมณ์เป็นใหญ่นะเขาเป็นคนธาตุลมเวลาลมมันเป็นพายุอ่ะคุณว่ามันน่ากลัวปะล่ะบทจะใช้ความคิดคนวันอังคารก็เป็นคนที่ คิดอะไรแบบรอบคอบไตร่ตรองแบบดีเนียบเป๊ะมากเหมือนกันแต่บทจะแบบเอาตัวเองไม่อยู่ในเรื่องของการครองสติ ก็เหมือนพายุไต้ฝุ่นเลยครับ ไต้ฝุ่นนี้ยังน้อยนะต้องเรียกว่าแบบทอร์นาโด twister อะไรพวกเนี้ยแรง คนวันอังคารเป็นคนที่มีทักษะในสิ่งที่ตัวเองทำ หรือเข้าไปสัมผัสงานไหน หรือสิ่งใดก็ตาม สัมผัสอยู่ไม่นาน คนวันอังคารก็สามารถเรียนรู้ เข้าถึงแก่นของสิ่งสิ่งนั้นได้ เหมือนกับว่าเป็นทักษะอย่างหนึ่งเป็น skill อย่างหนึ่งที่ติดตัวครับอย่างคนวันอังคารไม่เคยเป็นช่างเชื่อมอยู่ดีๆต้องไปเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรเงี้ยต้องไปเรียนรู้เงี้ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายหรืออย่างคนวันอังคาร ไม่เคยที่จะแบบขายของถึงเวลาต้องไปขายอะครับถ้าเขารู้รายละเอียดสินค้าเนี่ยเขาสามารถที่จะนำเสนอเปิดการขายและปิดการขายได้โดยที่คุณก็แทบไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันจะเรียนรู้ได้ไวขนาดนี้และนั่นคือข้อดีของคนวันอังคารที่คนวันอื่นไม่ค่อยมี คนเกิดวันอังคารเป็นคนที่มีความเจ้าชู้และมีเสน่ห์อยู่ในตัว เป็นคนที่มีคำพูดที่ฟังแล้วทำให้คนหวั่นไหวคล้อยตาม สามารถที่จะพูดให้คนเคลิ้มแบบนุ่มนวล หลงไหลแบบไม่โงหัวไม่ขึ้น และแต่ละคำพูดเนี่ยมันเป็นคารมครับ มันมีความกลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มอยู่ในนั้นน่ะ ไม่รักไม่หลงก็บ้าแล้วจริงไหม ด้วยความที่เป็นคนคุยกับคนง่ายสนิทกับคนง่าย ทำให้ เพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันหลงในตัวเขา รักในตัวเขาได้ แต่ยังไงก็ตาม คนวันอังคารก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดเพราะว่า ความที่เป็นคนคิดยังไงก็พูดไปอย่างนั้น บางทีมันก็ไปเชือดเฉือนจิตใจของผู้คนที่รับฟังเอาง่ายๆก่อนเลยนะคิดก่อนพูดอย่าพูดไปแล้วค่อยมาคิดถ้าไม่อยากทำร้ายความรู้สึกคนอื่นก็เอาใจเขามาใส่ใจเราก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป คนใบ้ เขาพูดไม่ได้ เขาอยากบอกว่ารักเขายังพูดไม่ได้เลยครับทำไมเรามีปากเราสื่อสารคำพูดได้ ทำไมเราไม่พูดคำพูดดีๆออกไปนะครับและส่วนใหญ่คนที่จะอยู่กับคนวันอังคารได้เนี่ยต้องรู้จักนิสัยเขานะต้องรู้ว่าอ๋อปากมันเป็นแบบนี้แหละเฮ้ยมันเป็นคนพูดอย่างนี้อยู่แล้วโอเคชิวๆไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือทนทนอยู่ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน เพราะฝีปากคนวันอังคารเนี่ย ถือว่าเอาเรื่องถ้าให้ไปโต้วาทีแล้วก็ถือว่าไม่แพ้แล้วกันครับถ้าใครคิดจะไปจีบคนวันอังคารเขาเป็นคนที่ชอบให้คนมาสนใจเขานะเขาเป็นคนที่ชอบให้คนมาเอาอกเอาใจ หรือบางครั้งเขาอาจจะมีอาการเรียกร้องความสนใจ เพื่อให้คนแสดงให้เห็นว่าเขามีตัวตนสำหรับคุณเสมอ และมีความสำคัญสำหรับคนที่เข้ามาจีบคืออยากให้ใครต่อใครมารักเขามากๆนั่นแหละครับถ้าเข้าถูกทางคุณก็จีบเขาติดอะแต่ถามว่าคนวันอังคารที่มีความเป็นนักเลงเนี่ยบางทีจะไปหวานๆใส่เขามันก็อาจจะไม่ค่อยได้นะคือมันแล้วแต่เคสนะครับต้องไปดูเอาเองคนวันอังคารต้องระวังในเรื่องของการผิดศีลธรรมในเรื่องของความรักบางครั้งคนวันอังคารไม่ค่อยสนใจลูกเขาเมียใครคนวันอังคารเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะช่วงชิงความรักจากผู้อื่นได้ เพราะเป็นวันที่ชอบเอาชนะไงครับเป็นวันนักรบอ่ะคือดาวอังคารเป็นดาวนักรบแล้วคนวันอังคารก็ต้องรบเพื่อชนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะโอกาสที่จะไปแย่งชิงของเขาไปแข่งขันอ่ะเหมือนคนวันอังคารชอบการแข่งขันนะครับพอแบบไปแย่งชิงของเขาเพื่อเอาชนะเพื่ออยากได้มาครอบครองโดยที่ไม่ได้นึกถึงศีลธรรมเนี่ยมันมีสูงนะถามว่าคนที่เขาคิดถึงศีลธรรมมันก็มีนะครับแต่ในบางคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าคนวันอังคารใช้อารมณ์เป็นใหญ่ และยึดมั่นถือมั่นตัวเองเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะมาทีหลังจากทำลงไปแล้ว ซึ่งเขาไม่ค่อยฟังคำเตือนใครด้วยถ้าเกิดเขาจะทำอ่ะ เพราะฉะนั้นคนวันอังคารต้องระลึกเองคิดเอาเองนะครับว่าตรงไหนสมควรตรงไหนไม่สมควรอย่าได้ประมาทในการกระทำของตัวเอง ทุกๆการกระทำมีผลลัพธ์ที่ตามมาบาปกรรมมีจริงนะครับถ้าวันหนึ่งอยู่ในจุดจุดนั้นสิ่งเดียวที่ผมจะเตือนก็คือคิดถึงศีลธรรมให้เยอะๆครองสติให้ได้อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ครับจบคำทำนายของคนวันอังคารเพียงเท่านี้โอกาสหน้าผมจะมาทายดวงรายเดือนส่วนวันนี้ผมก็ขอให้คนวันอังคารประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยในทุกๆด้าน ขออวยพรอำนวยอวยชัยให้กับคนวันอังคาร มีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็เรามีเพจของเรานะครับคือ The สปาดวง ก็พิมพ์เหมือนชื่อ Channel เนี่ยแหละครับลองพิมพ์ไปดูได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขออำลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ